แล้วก็อีกคลิปหนึ่ง มันแม่นบ่ที่มีข่าวลือ ว่านักร้องหนุ่มวงสอง จะออกจากวงจริงหรือเปล่า เรามาสอบมาถามกับปากเจ้าตัวเองเด้อบาทนี่ อ่ะ ไหนเนาะข่าวลือมันแม่นอีหลีบ่
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
เออเป็นหยังค่อยได้เก็บกองกลับบ้านเป็นหยังคือได้ยินข่าวว่าสิลงจากวงซะนะ
อุ้ยมันเป็นข่าวลือครับ มัน ผมยังบ่ทันได้ว่าหยังอยู่เด้ อีหลี ผมบ่ทันได้ว่าหยังผมไป โลกกาดำหน้าอยู่ ผมกลับมาเล่นโทรศัพท์ว่ากลับมาว่ามีบ้าน ผมสิลงมาโอ้ตายแล้วเนาะว่าก็เลย ได้ถือว่าจังไดเนาะครับ กะยังอยู่คือเก่าครับพี่น้อง กะ เอาจริงในปีนี้บัดนี้ ลำเพลินโชว์ปีนี้เอาจริง ว่าหันกะเอาไปแล้วคลิปหนึ่งก็คือสิเบิดแล้วล่ะคำบอก แม่ก็สอผมนี่
แม่ก็เห็นเธอเงียบอีหลีเด้
บ่
ถามน้องแก้ม แก้มพี่สกายเคลื่อนไหวบ่ บัดนี้มาเจออัน พี่เฮาดีเฮ็ดข้าวอีกบาทน่ะ
อ๋อ
โอ้ อีบ่แม่นลงอี
โพสต์คือ
โพสต์แปลกๆนะ
อันนั้นมันเป็นโพสต์ที่แบบว่า เห็นคำคมเขาแบบผมชอบไหมแม่
เออ
ไปคัดลอกมาทีนี้ ก็เลยแบบว่ามาโพสต์แบบว่าแบบ เรื่องเล่าชีวิตเฮาก็เล่าโพสต์มันนะครับก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นข่าวแบบนี้ แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องก็ยังยืนยันคำเดิมว่า ปีนี้ยังอยู่ลำเพลินโชว์ครับ แต่ยังอยู่คือเก่า นี่เดี๋ยวพระเอกใหม่ ไม่ใช่ไม่
พระเอกใหม่ในหน้าเก่า ไปกินเขา
เจ้าของบ้านนี่นี่
ใช่ เราเป็นผู้ใหญ่บ้าน
แดนเซอร์เฮาปีนี้ ปีนี้แดนยินบ่แดนเซอร์เฮาบ่ต้องเอาหลายเอาขางละคนพ่อ
เอ้าเอ้าเอ้าคือว่าเขาอีเพิ่มไปที่ใหญ่กว่าเก่าแม่นบ่
เมียนครับ
โอ้ต้องรอรุ่นรอรุ่น
แล้วก็ แดนเซอร์นี่ก็ยังรับอยู่นะครับเขาจะว่าที่เอาจัก500คนแดนเซอร์
โต ปวดตัวเนาะบาดเนี่ยเนาะ
พี่น้องมัน น่าติดตามนะครับแบบว่าหมอลำปีนี้คือ งานยกบ่มีได้พี่น้อง
เอ้งานงกมันเป็นแบบไหนฮะ
จ่ายเต็มเนี่ย
โอ้จ่ายเต็มทุกมื้อ
ครับ คือปกติ7ยก1อันนี้ก็ ถ้าไม่มีงานยกก็7งานได้เต็มเลย
อื
เนี่ยครับ คือพละ500 600 700อย่างนี้
อืม
ได้เต็มเลย ประมาณนั้นครับ
ถ้าเมื่อใดมีงานก็คือจ่ายเต็ม
ใช่ครับ
ถ้าเมื่อใดบ่มีงานล่ะ
วันไหนไม่มีงานก็จ่ายเหมือนเดิมก็ดีครับ
แต่ประมาณว่า
ประมาณว่า แต่ว่ามื้อมีงานเขาก็ได้อยู่แล้วนั่นแหละแต่ว่า ปกติเราจะ7ยก1ทุกวง วงหนึ่งก็
บางคนอาจจะยังบ่เข้าใจว่าคำว่างานยกมันคือ
ใช่
คือความหมายแบบใดฟังสกายเว้าเด้อจ้า
ผมก็บ่ค่อยเข้าใจหรอกครับว่ามันเป็นแบบไหนแต่ว่าก็อยู่มาปีว่าหันก็พอเข้าใจอยู่ว่างานยกมันเป็นอย่างไรคือ ต่างวงจะไม่เหมือนกันคือ วงหนึ่งอาจจะ3ยก1วงหนึ่ง5ยก1แต่ว่าวงหนึ่งก็7ยก1คือเราจะได้ค่าตัวสมมุติ300 บาทมื้อละ300อันนี้เว้าเปรียบเทียบได้ครับเพราะมันค่าตัวอีหลีเด้อันนี้คือเปรียบเทียบว่าสมมติวันนึงได้300
อย่าเป็นประเด็นเด้อลูกว่าให้ฟังซื่อๆให้ฟังซื่อๆอย่าติ่งคิงแฮงพวกเจ้า
คือผมพูดให้เข้าใจคือทุกคนอาจจะไม่เข้าใจว่างานยกคืออะไร งานยกคือได้ค่าตัว300ปุ๊บคือฮอด7มื้อนี่แม่ไล่เบิ่ง300 3 6 9 3 6 9 9 9เป็นเท่าไหร่แม่
99ก็18บ่92 92 18บ่
1,800
เออ
คือ 1,800นี่เฮาถืออันตัดอันงานยกละงานหนึ่งเพราะว่ามันเป็น7งานบ่เฮาสิได้1,800นี่คือตัดงานยกถ้าบ่มีงานยกปุ๊บเป็น7มื้อคือเก่ามื้อละ300จาก1,800ก็สิกลายเป็น2,100จังซี่นะแม่
อ๋อ
คือหมอลำเขาก็มีทุกวงนะครับแต่ว่าปีนี้ก็งานยกไม่มีวงทั้งวงหนึ่งวงสองก็บ่มีงานยกคือได้เต็มเลยนะครับก็ประมาณนี้ผมเข้าใจมาได้แต่ว่าอันใดที่ผิดพลาดก็ขออภัยเด้อพี่น้อง
ลูกก็บ่เข้าใจคือพวกเขานี่ละ
อย่าฟ้าวให้ผมเถอะ
ฟังไปก่อนนั่นเนาะ
แต่ก็บ่ได้มีหยังหรอกพี่น้องก็พี่น้องกับว่าผม
เออจริงหรือเปล่าที่ว่าได้ยินข่าวว่าจะลาลงจากวงสองนี่จริงหรือเปล่านี่ขอย้อนถามอีกทีนึง
ไม่ได้ว่าแบบก็บอกง่ายๆว่าบ่จริงครับที่
ภาระหน้าที่ของเขาต้องเฮ็ด
ครับ ใช่ครับคือเฮาก็อยากบอกให้พ่อแม่ฟังคือโอกาสคำว่าโอกาสแต่ละคนมันบ่ได้มาง่ายๆนะแม่คือเฮาเดินทางมาหาโอกาสคนนี่เพื่อสิมาฝากความหวังอนาคตของ
เขารู้ว่าลำบาก
ครับ
เรารู้ว่าลำบากไปกับหมอลำแต่เป็นอย่างเขาค่อยสู้
แม่นคือ
เพราะคนเขาต้องหา
ใช่ครับ
หา
อนาคตของแต่ละคนมันบ่คือกันได้แม่มื้อใดมื้อสิดังมื้อใดมื้อบ่ดังจังซี่คือเฮาได้เลือกที่จะแบบว่าเดินทางมาสู่กับสาวน้อย ซั่วเราสิแบบว่าเข้ามาได้มาขอโอกาสเพิ่น ซั่วเพิ่นสิให้โอกาสได้แหมมันยากเดะ แล้วก็เราสิแบบว่า อยู่มาแล้วปีหนึ่งจั่งซี้ก็ อันนี้ก็บ่ได้ว่าหยังดอก คือก็ลองอยู่อีกจักปีสองปีก็โอเคเดะครับ แบบหาประสบการณ์แหม คือก็เรายังบ่ทันมีประสบการณ์ ก็พวกพี่ๆน้องๆเพิ่นไปไสมาไสก็เพิ่นอาจจะมีอิหยังของเพิ่นก็ได้นะครับ อนาคตหรือว่าชีวิตแต่ละคนมันบ่คือกัน
เราต้องสู้ล่ะเพราะเรามาในจุดนี้แล้วเราจะถอยแม่นเราจะถอยหลังไม่ได้แล้วเราต้องเดินหน้าอย่างเดียว
ได้เรื่องมาแล้วแหมครับถอยบ่ได้เดะ
ก้าวเพื่อวันข้างหน้ามันสิดังบ่ดังมันก็อยู่ที่โชควาสนาของแต่ละคนมันบ่คือกัน
รอติดตามครับปีนี้ผมบอกเลยผมบอกคำเดียวเลยคือแบบโอ้
จะจัดเต็มคือถ่ายคลิป YouTube
แม่น
อัปเดตตัวเอง ทุกวันตั้งแต่วันเริ่มงานเริ่มตั้งแต่จะเข้าโดม
28
เริ่มเข้าโดมจะเริ่มถ่ายคลิป YouTube
เริ่มซ้อมเริ่มแล้วเพราะว่าเห็นว่าลำเพลินโชว์เปิดก่อนเพื่อนเด้
โอ
ครับลำเพลินโชว์เปิดก่อนหมู่
้
เปิดฤดูกาลฝากพี่น้องติดตามเด้อพี่น้อง ทางโซเชียลช่องพวกช่องพี่ๆน้องๆหรือว่าปีนี้ผมเอาจริงนะปีนี้ ผมจะถ่ายหมดเลยทุกอย่างเลย
อืม
ทุกความเคลื่อนไหวนะ นอนกรนอยู่ผมก็ถ่ายนะ ถ่ายเจ้าของ แบบว่าตัวเองนอนหลับผมก็โทรศัพท์มาถ่ายตัวเอง
อืม
คือว่า
ฝากติดตามลูกๆนำเด้อจ้า
ครับ
โอเคค่ะ
ยังอยู่ครับยังอยู่คือเก่าครับมันเป็น ข่าวซาข่าวลือซื่อๆดอก
อืม
แต่ก็ยังบ่ทันได้ไปไส
คนเราต้องไปเฮ็ดไปสร้างชีวิตเจ้าของเนาะมันต้องกินต้องใช้
แม่น
ต้องหารับจ้างรับหยัง ช่วงไม่มีงานหรือช่วงไม่มีอะไรก็คือจากน้องแก้มเนี่ยล่ะ
ครับ
ช่วงบ่มีงานก็ไปหาเปิดหมวกช่วงไม่มีงานก็ไปหารับจ็อบขึ้นรถแห
ใช่ครับ
่ หารับจ็อบเฮ็ดเขียนงาน ซอยคนที่ ยังไม่จบม.3 ใช่ค่ะน้องแก้มก็ยังทำงาน
ครับ
แบบรับจ็อบเขียนการอิหยังก็
ขยันนี่เห็นในโซเชียลเห็นน้องแก้มนี่ขยันมากเลย
อืม บ่สู้ก็บ่ได้แหละลูกเอ้ยเฮาคนเฮา
เป็นเด็กที่แบบ เป็นเด็กที่แบบน่าติดตามมากคือแบบ อันนี้คือ ก็แบบ ที่เห็นในวงมากอะทุกคนเสียงดีเบิดปีว่าหั้นเนาะ ก็เห็นความพัฒนา ของแต่ละคน
เออพัฒนาขึ้นหลายเลยแต่ละคน
ครับ โอ้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้คือแบบต่างกันเยอะมากแต่ละคนนะ
แม่น
แบบว่า <coughs> ทุกคนแบบเหมือนมืออาชีพทุกคนไหมแม่
แต่ก็ต้องรอลุ้นว่า แต่ละคนสิมีบทบาทหยัง
ใช่ครับฝากติดตามเพราะว่า
ในของ
ปีนี้
ท้าวก้ำกะดำ
ใช่ปีนี้
เอา เพิ่นรู้อยู่แล้ว ว่าผู้ใดจะได้บทบาทหยัง รอติดตาม เพราะว่า
รอแค่บทบาทเท่านั้นแหละครับ เพราะว่าปีนี้เด็กน้อยนิวเจนได้รับบทบาทใหญ่เกือบทุกคน มีกลอนลำเกือบทุกคนเนี่ย เอาฝากพี่น้องติดตาม
โอเค คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละค่ะ
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ
ผมยังอยู่
ยังอยู่คือเก่า แม่นบ่ล่ะ